สวัสดีครับ วันนี้พบกับ POCO X เจ็ด นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่อยู่ใน rate ราคาไม่เกิน แปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่สเปคโหดที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้แล้วนะครับ หน้าจอเนี่ยถือว่าได้มาดีเลยนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยสูงถึง หนึ่งจุด ห้า เค เลยนะ เพราะหน้าจอเนี่ยเป็นจอ AMOLED นะครับ กล้องมีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับ ในส่วนของชิปเซตเนี่ยก็ได้เป็นตัวแรงอีกต่างหากนะครับ แรมกับรอมให้มาจุใจนะครับ เรียกได้เลยว่ามันเป็นมือถือที่สามารถตอบโจทย์ได้ครบหมดเลยนะครับ จะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมก็เล่นได้ลื่นมากๆ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ POCO X เจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยละกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่ราคาเปิดตัวกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ POCO X เจ็ด เนี่ยมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สอง ราคานะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และอีกหนึ่งความจุนะครับจะเป็นตัว แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ส่วนสีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสี Silver นะ แล้วก็จะมีสี Black นะครับ แล้วก็จะเป็นสี Green นะครับ ก็คือสีที่ผมได้มารีวิวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตาการดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน เริ่มจากด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นงานด้านนะครับ ผิวแบบ matte นะ เวลาจับไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วย ด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ POCO นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะ และขอบของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้มันจะมีความโค้งอยู่นะทุกคนในส่วนของฝาหลังนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังด้วยนะ ด้านในเนี่ยมีกล้องไม่ใช่งาน สาม ตัว สาม เลนนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี นะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ผม test มาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดหกสาม มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่อาจจะดูหนาสักนิดนึงนะฮะ เอาเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถ้าใส่ซิมคุณสามารถใส่ได้แค่ สอง ซิมนาโนเท่านั้นนะ ไม่สามารถเพิ่ม memory card ได้นะครับ แล้วก็จะมีไมค์สนทนานะ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไมค์สองตัวนะ มีตัว ไอ อาร์ Remote นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงตัวที่สองนะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะครับ ซึ่งขอบของตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นงานมันวาวนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Dot Display นะครับ หรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับ ส่วน panel ของหน้าจอเนี่ยได้หน้าจอ Crystal Red AMOLED นะครับทุกคนความละเอียดเนี่ย หนึ่งจุดห้า เค เลยนะ ถือว่าเป็นจอที่ความละเอียดสูงที่สุดในเรทราคานี้แล้วนะครับ ความลึกของสีรุ่นนี้จะอยู่ที่ สิบสอง บิตนะครับทุกคน ขนาดของหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับกำลังดีเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ส่วนในเรื่องของการดู Netflix นะครับ รุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้ให้มาที่ สี่ร้อยสี่สิบหก พี พี ไอ นะครับ เป็นหน้าจอที่ความละเอียดสูงมากๆนะครับ และหน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็ยังแสงสีฟ้าต่ำอีกด้วยนะ มีโหมดถนอมสายตามาให้คุณใช้งานด้วยนะครับ ด้วยค่ามาตรฐาน เอส จี เอส นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nit นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเราไปใช้งานกลางแจ้งนะ สูงสุดเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง สามพัน nit เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครเน้นใช้งานกลางแจ้งนะครับ ไปวิ่ง ไลน์ แมน Food Panda เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วนอกจากนี้แล้วนะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยก็ยังได้รับค่ามาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ อัตราส่วนคอนทราสต์นะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ ห้า ล้านต่อหนึ่งนะครับ และหน้าจอของรุ่นนี้ยังรองรับ Dolby Vision อีกต่างหากนะ และยังรองรับในส่วนของ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกด้วยนะครับ เสริมความแข็งแกร่งด้วยกระจก Corning Gorilla Glass Victus สอง นะครับ ทนรอยขีดข่วนได้ดีมากๆเลยทุกคน และในส่วนของ Multi Touch นะครับ รุ่นนี้สามารถสัมผัสบนหน้าจอพร้อมกันได้สูงสุดถึง สิบ จุดเลยครับ ในส่วนของ Refresh หน้าจอกันบ้างนะครับทุกคน รุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หรือจะเลือกแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้นะ คุณสามารถเลือกได้ สอง แบบนะครับ หรือใครจะใช้ฟังก์ชันการสลับอัตโนมัติ รุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ในส่วนของการใช้งาน สอง หน้าจอนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้งาน สอง หน้าจอได้นะ แบ่งเป็น สอง ส่วนด้านบนด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะทำเป็นหน้าต่างลอย รุ่นนี้ก็รองรับการทำเป็นหน้าต่างลอยได้ด้วย ในส่วนของการโคลนแอปนะครับ แอปไหนที่มันรองรับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยสามสิบ กว่าแอปได้เลยนะ และในส่วนของแอปที่เป็นแอปเกมเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังสามารถโคลนได้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมไปด้วย บันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ยรุ่นนี้คือดีมากนะครับ สามารถบันทึกหน้าจอได้ที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เลยนะ และคุณยังสามารถเลือกอัตรา frame rate ได้ถึง เก้าสิบ frame rate อีกด้วยนะครับ ใครที่เน้นการบันทึกหน้าจอระหว่างการเล่นเกมเนี่ยตอบโจทย์ได้ดี มากๆนะครับและรุ่นนี้นะครับยังมี Always On Display มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับคุณสามารถเลือกรูปแบบนาฬิกาได้หลายแบบมากๆแต่ละแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับและยังสามารถเลือกสีตัวอักษรได้อีกต่างหากนะครับสามารถเพิ่มการแจ้งเตือนต่างๆได้ด้วยนะเช่นจำนวนแบตเตอรี่อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของชิปเซ็ตกันบ้างนะครับถือว่าได้ชิปเซ็ตมาดีมากนะเป็นชิปเซ็ตตัวแรงเลยนะครับชิปเซ็ตเนี่ยได้เป็นตัว Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Ultra นะครับชิปเซ็ตเนี่ยขนาดเพียงแค่ สี่ นาโนเมตรเท่านั้นเองนะถือว่าเป็นขนาดที่เล็กมากๆนะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี สอง นะครับซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ประสิทธิภาพของคะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับคะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คะแนนนะครับถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆนะครับการใช้งานทั่วๆไปนะครับสายโซเชียลเล่นไลน์เล่นเฟซดูหนังอะไรพวกนี้นะฮะตัวเครื่องเนี่ยประมวลผลไวมากไม่ช้าไม่หน่วงไม่อืดอย่างแน่นอนนะครับส่วนถ้าบอกว่าใครในเรื่องของการเล่นเกมนะครับรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยได้ดีมากๆมาดูกันที่เกมแรกกันเลยก็แล้วกันนะครับเป็นเกม พับจี นะครับซึ่งก่อนการเล่นเกมเนี่ยเราสามารถเข้าไปแถบด้านข้างนะครับหรือว่าแถบเกมเทอร์โบนะครับเพื่อปรับการทำงานของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ก่อนการเล่นเกมได้นะครับมีทั้งหมดสองโหมดนะก็คือโหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดสมดุลนะครับโหมดที่สองเนี่ยจะเป็นโหมด Wide Boost นั่นเองนะครับในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกผมเลือกตามนี้นะกราฟิกเนี่ยอยู่ที่ลื่นไหลนะครับ frame rate เนี่ยอยู่ที่สูงสุดนะครับตัวนี้ถือว่าปรับได้สูงเลยนะก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเหมือนเดิมเลยครับผมว่า gyroscope ของรุ่นนี้คือมันลื่นมากเลยนะไม่หน่วงนะครับคือมันแทบจะ real time เลยก็ว่าได้ใครที่ถนัดการบังคับทิศทางการยิงผ่านตัว gyroscope นะผมว่ายิงสนุกอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยการปรับกราฟิกแบบนี้เล่นได้ลื่นมากเลยครับซึ่งถ้าเราไปเทียบกับตัว Note สิบสี่ ห้าจี ที่ใช้ จี พี ยู เป็นตัว ไอ เอ็ม จี บี เอ็กซ์ เอ็ม แปดสองห้าหก เนี่ยผมว่าตัว POCO X เจ็ด เล่นได้ลื่นกว่าเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเวลาวิ่งเวลาหมุนตัวเนี่ยภาพมันดูเนียนตาดีมากทุกคนคือตัวเกมเนี่ยผมว่าเขา optimize มาให้เข้ากับตัวเครื่องได้ดีเลยครับเรียกได้เลยว่าแกะกล่องออกมาเนี่ยก็เล่นเกมได้แบบลื่นๆเลยไม่ต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์ส่วน feeling การ touch ของจอนะครับ touch ได้ดีมากเลยครับทุกคน touch ลื่นมากๆเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยการบังคับทิศทางการเดินหรือว่าการยิงนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ touch ค่อนข้างดีมากถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป เก้าจุดห้า คะแนนเลยครับเกมที่สองจะเป็นเกม Free Fire นะครับกราฟิกอยู่ที่มาตรฐานนะระดับ frame rate อยู่ที่ขั้นสูงนะครับก็คือการปรับแบบกลางๆนั่นเองนะครับทุกคนเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยผมว่าก็ยังเล่นได้ลื่นมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเวลาหมุนตัวหันซ้ายหันขวาหรือเวลาวิ่งเนี่ยภาพมันไหลลื่นดีมากเนื่องจากตัวชิปและตัว จี พี ยู เนี่ยถือว่าแรงพอตัวเลยทีเดียวนะครับเอาจริงๆนะผมว่าถ้าใครจะดันกราฟิกไปที่ระดับสูงเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมว่า ตัวเครื่องก็ยังไหวอยู่นะครับแต่ถ้าบอกว่าใครเน้นในเรื่องของความลื่นไหลนะปรับกลางๆแบบนี้เหมาะเลยนะครับส่วน feeling การ touch ของจอก็ประมาณเดียวกันกับเกม พับจี นะครับ touch ง่ายบังคับทิศทางการเดินก็ง่ายนะครับส่วนใครที่กังวลใจว่าหน้าจอเป็นขอบโค้งเนี่ยเจออาการ touch ลั่นบ้างไหมคือเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับยังไม่เจออาการ touch ลั่นหรือว่า touch เพี้ยนแต่อย่างใดเลยนะอันนี้สบายใจได้นะครับถ้าเทียบกันในความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป เก้าจุดห้า คะแนนเลยครับเกมต่อมานะครับจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งรุ่นนี้นะครับคุณสามารถเล่นเกม อาร์ โอ วี โดยปรับกราฟิกได้สุดหมดทุกอย่างเลยนะอันนี้คือดีมากนะครับสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยพอปรับกราฟิกสุดหมดทุกอย่างภาพในเกมมันสวยมากเลยนะบวกกับจอที่เป็นจอ AMOLED นะครับมันทำให้การเล่นเนี่ยเพลินมากๆโดยในช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับช่วงปล่อย skill พร้อมกันได้หลายคนเนี่ย frame rate นะครับร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบหก ประมาณนี้นะโดยในช่วงลงมาประมาณ ห้าสิบ เนี่ยอาจจะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับส่วนไฟเล็กๆเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ feeling การ touch ของจอก็ถือว่า touch ได้ง่ายนะฮะบังคับทิศทางการเดินง่ายถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป เก้าจุดห้า คะแนนเลยครับมาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนอย่างที่บอกไปว่ามีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมดสองความจุนะครับก็คือแรมแปด รอมสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแรมสิบสอง รอมห้าร้อยสิบสองกิกนั่นเองนะครับซึ่งเครื่องที่ผมได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัวแรมแปดนะซึ่งเราสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับคุณจะเลือกเป็นแบบสี่กิกหกกิกแปดกิกก็ได้นะครับถ้าเลือกแปดกิกเนี่ยก็เท่ากับว่าเราสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่สิบหกกิกกันเลยทีเดียวนะครับพอแรมมันเยอะเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเปิดได้หลายแอปพลิเคชันพร้อมๆกันนะครับสลับไปมาเนี่ยก็ทำได้อย่างลื่นไหลนะครับออกไปจากตำแหน่งไหนกลับมาก็ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมซึ่งผมเองนะครับได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ หนึ่งพันสิบแปด เมกต่อวินาทีนะครับส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบแปด เมกต่อวินาทีนะครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนถ้าเราไปเทียบกับตัว Redmi Note สิบสี่ ห้าจี เนาะตัวนั้นอาจจะได้กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะแต่ว่าตัวนี้นะครับอาจจะโดนลดความละเอียดลงมาเหลือที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับแต่สิ่งที่ได้มาดีเหมือนกันนั่นก็คือเขามีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับกล้องตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกล้อง ultra wide นะครับแปดล้านพิกเซลนะกล้องตัวที่สามเนี่ยจะเป็นกล้อง macro นะครับสองล้านพิกเซลในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับทีนี้เรามาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของกล้องหน้าก็แล้วกันนะครับกล้องหน้าเนี่ยถ้าเป็นโหมดรูปถ่ายนะครับคุณสามารถปรับความเนียนของผิวได้และรูปแบบของใบหน้าได้ด้วยนะแต่ยังมี เอช ดี อาร์ มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับเป็นแบบ auto นะส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับจะปรับได้แค่ค่าความเนียนของผิวอย่างเดียวนะไม่สามารถปรับรูปแบบใบหน้าได้นะครับและในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยไม่มีมาให้คุณใช้งานนะครับ Skin tone ของผิวหน้านะครับอาจจะไม่ได้ละมุนมากเท่ากับพวก Oppo Vivo นะคือ skin tone ของรุ่นนี้มันจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับสิ่งที่ขัดใจผมอาจจะเป็นในเรื่องของ Shadow นะครับคือพอเวลาที่เราถ่ายเซลฟี่เสร็จแล้วเนี่ยคือตัวเครื่องเนี่ยจะประมวลผลภาพออกมาแล้วเกิดเงาที่บริเวณใบหน้าเนี่ยเยอะไปหน่อยนะครับทำให้หน้าเนี่ยไม่ได้ดูสว่างมากนักส่วนการตัดขอบของโหมดภาพบุคคลนะครับก็ถือว่าตัดได้เนียนกริบเลยนะอาจจะมีฟุ้งๆบ้างแค่บริเวณปลายเส้นผมนะครับถ้าเป็นคะแนนกล้องหน้าเต็มสิบเนี่ยผมให้ไปแปดคะแนนครับมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับทุกคนโหมด Beauty กับโหมดภาพบุคคลเนี่ยจะปรับได้แค่ค่าความเนียนของผิวเท่านั้นนะไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนผม test มาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมดรูปถ่ายและโหมดภาพบุคคลนะครับซึ่งที่ผม test มาเนี่ยจะมีแค่ระยะ สอง เอ็กซ์ อย่างเดียวนะเพราะระยะเนี่ยจะเหมาะกับการถ่ายบุคคลที่สุดแล้วนะครับภาพที่ได้จากระยะ สอง เอ็กซ์ เนี่ยผมว่าชัดเจนดีมากนะ skin tone ของผิวเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้ดูฟุ้งฟิ้งจนเกินไปนะแต่ว่าโทนสีโทนแสงของทั้งสองโหมดเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นะทุกคนเนื่องจากว่าโหมดภาพบุคคลเนี่ยมันไม่มี เอช ดี อาร์ มาให้คุณใช้งานนั่นเองนะครับโดยที่โหมดรูปถ่ายเนี่ยภาพที่ได้จะมีความอมเหลืองนะส่วนโหมดภาพบุคคลเนี่ยภาพที่ได้จะมีความอมแดงและภาพเนี่ยจะมีความสว่างมากกว่านะครับส่วนการตัดขอบเนี่ยก็ถือว่าตัดได้เนียนดีเลยนะแทบจะไม่มีส่วนที่เบลอร์เนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยนะครับกล้องหลังเนี่ยถ้าสิบคะแนนผมให้ไปที่แปดคะแนนเลยครับมาดูกันที่โหมดกลางคืนกันบ้างนะครับทุกคนนะกล้องหน้าเนี่ยรอบนี้ถือว่าถ่ายได้ดีมากเลยนะครับที่ผม test มาเนี่ยก็จะมีเทียบทั้งโหมดกลางคืนและโหมดภาพบุคคลนะเอาจริงๆผมว่าถ่ายได้ดีทั้งสองโหมดเลยครับภาพเนี่ยชัดเจนดีมากไม่เบลอไม่มืดเลยครับ ส่วนกล้องหลังนะครับโหมดกลางคืนที่ผม test มาเนี่ยก็จะมีระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็จะเป็นระยะของเลนส์ wide นะหรือว่า ศูนย์จุดหก นั่นเองนะครับเอาตามตรงเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีทั้งสองระยะสองเลนเลยนะทุกคนนะมาลองชมตัวอย่างภาพถ่ายกันครับ ต่อเนื่องกับโหมดวิดีโอเลยก็แล้วกันนะครับวิดีโอกลางคืนเนี่ยที่ผม test มาจะเป็น โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีเลยนะอ่าตอนแรกคิดว่าจะมืดมืดมัวมัวซะอีกนะครับได้ประมาณเนี้ยผมว่าไม่ขี้เหร่เลยครับทีนี้มาดูกันที่วิดีโอกลางวันกันบ้างนะครับทุกคนเริ่มจากวิดีโอกล้องหลังนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับรอบนี้มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้คุณใช้งานด้วยนะวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากครับทุกคนสีสันสว่างสดใสดีอาการสั่นเนี่ยไม่มีเลยนะนิ่งมากๆนะครับแล้วก็เวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะวิดีโอเนี่ยไม่มืดเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าระหว่างการถ่ายกล้องหลังเนี่ยสามารถสลับเลนมาที่กล้องหน้าได้ไหมคือรุ่นเนี้ยไม่สามารถสลับได้นะครับวิดีโอต่อมานะครับจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับทุกคนวิดีโอก็ถ่ายได้คมชัดไม่แพ้ โฟร์ เค เลยถ่ายย้อนแสงก็ทำได้ดีด้วยนะครับไม่มืดเลยนะแล้วเวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับความละเอียดเนี่ยถือว่านิ่งเลยนะครับอาการสั่นเนี่ยไม่มีเลยนะ ต่อมานะครับจะเป็นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับวิดีโอก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีไม่แพ้กับกล้องหลักเลยนะทุกคนสีสันสว่างสดใสดีนะครับส่วนอาการสั่นระหว่างการถ่ายนะโอ้โหต้องบอกว่าไม่มีเลยนะวิดีโอเนี่ยนิ่งมากๆแถมยังได้มุมมองที่กว้างมากๆอีกด้วยทีนี้มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับทุกคน หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีเลยครับสีสันวิดีโอก็สว่างสดใสดีมากข้อดีคือความละเอียดนี้นะครับคุณสามารถปรับหน้าเนียนได้ด้วยนะรับรองได้เลยว่าผิวสวยแน่นอนนะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่าริ้วรอยบนใบหน้าของผมเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับเวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอก็นิ่งมากๆเลยครับและนอกจากนี้แล้วนะครับถ้าใครต้องการวิดีโอที่ frame rate ไหลลื่นนะวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอัดได้จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ได้ด้วยนะครับวิดีโอก็ถือว่าชัดเจนดีมาก frame rate เนี่ยไหลลื่นดีทีเดียวครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ เอ ไอ การลบภาพลบวัตถุกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้เขามี เอ ไอ มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับมาดูกันที่การลบคนกันหน่อยนะครับทุกคนภาพแรกเนี่ยจะเป็นการลบคนที่อยู่ด้านหลังนะครับผมจะใช้โหมดลบผู้คนนะซึ่งระบบเนี่ยจะเจอคนในภาพนะครับให้เราเลือกมาที่กลุ่มคนที่เราต้องการลบได้เลยนะจากนั้นกดลบนะครับรอ เอ ไอ ประมวลผลสักครู่หนึ่งนะภาพที่ได้เนี่ยถือว่าเนียนดีทีเดียวครับ คราวนี้เรามาดูกันที่การซ่อมแซมภาพเก่าให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยทุกคนนะครับเข้ามาที่ปากกานะ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ เอ ไอ นะครับ เข้ามาที่เสริม เอช ดี นะ จากนั้นนะครับรอสักครู่หนึ่งให้ เอ ไอ ประมวลผลนะครับ ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยถือว่าชัดเจนกว่าเดิมเยอะเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้ได้ความจุมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์อีกต่างหากนะ คุณชาร์จแบตเตอรี่ หกสิบ นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับทุกคน แล้วก็มีการครอบทับด้วย Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า นะครับ ในส่วนของระบบ Security นะครับรุ่นนี้คุณสามารถที่จะปลดล็อกด้วยใบหน้าผ่านกล้องหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอก็ได้ หรือจะเป็นการตั้งรหัสพินรหัสผ่านก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผม test มาจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ ตัวสแกนของรุ่นนี้ต้องบอกว่าเร็วมากเลยนะ แล้วสแกนทีไรเนี่ยติดทุกทีเลยครับส่วนในเรื่องของงานลำโพงนะครับ รุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน สอง ตัวนะครับ มีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้คุณใช้งานด้วยนะ และคุณยังสามารถที่จะเลือกโหมดหมู่เสียงต่างๆได้หลายแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดร็อก โหมดแจ๊ส โหมดป๊อปแบบคลาสสิกอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าคุณต้องการปรับแบบ Equalizer นะครับ คุณก็สามารถเลือกปรับได้ตามใจเลยนะครับ เท่าที่ผมได้ลองฟังมานะ คุณภาพของเสียงเนี่ยผมว่าดีเกินราคาค่าตัวไปเยอะเลยครับเอาเป็นว่าต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยแล้วกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
สุดที่รักโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจรอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมาง้อ หนาวคืนเดือนมนอับแสงอ่อนแรงเมื่อคิดถึงกัน ภาพความจำน้องยังผูกพัน อายคิดฮอดกันบ่น้อยสายอายเอ่ยหนาวลม
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังเหมือนเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ได้ถึง สาม ความถี่นะครับ ซึ่งทางแบรนด์แจ้งว่า ตัวนี้นะครับรองรับได้ถึง Wi-Fi หก เลยนะ แล้วก็ยังรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ อีกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันบ้างนะครับอ้าวชิ้นแรกเลยนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะ ชิ้นที่สองนะครับจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะ ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นเคส ที พี ยู นะครับ ตัวนี้จะเป็นเคสสีดำนะ ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นฟิล์มใสนะครับเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับ POCO X7 นะครับ กับราคาที่เปิดตัวมา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ตัวนี้สเปคน่าจะตึงที่สุด โหดที่สุดแล้วนะครับ และถ้าหากว่าคุณสนใจสินค้านะครับ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ หรือใครจะสั่งซื้อผ่าน Product Tag ที่อยู่ในคลิป YouTube ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ